สวัสดีครับ เรามาพบกันช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นวันอาทิตย์วันที่ 4 สิงหาปี 67 นะครับ ลูกค้าก็ สวัสดีครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว 4:30 นะครับ ก็ร้านทอดมันกุ้งก็หมดแล้วนะครับ ลำไยยังมีนะครับ แล้วก็ หมูกรอบนี่ พ่อค้าน่าจะเตรียมมาเยอะนะครับวันนี้ วันนี้เตรียมมากี่พันโลครับ
โอ้โห อย่าใช้คำนั้นนิดเดียว
นิดเดียวอะไรนี่ทำขายทั้งวันเลยนะเนี่ยปกตินี้หมดไปแล้วเนี่ย
มันไม่ปกติไง
โอ้เอามาไม่ปกติ เอามาเยอะ
โอ้เจ้าของห้องถูกหวยอ่ะ
อะไรนะ
โอ้เจ้าของห้องนี่ถูกหวยอ่ะ
ใครบอก เกี๊ยวหมูเด้งนะครับ ลูกค้ายังเยอะอยู่นะครับช่วง 4:30 กับ 5 โมงเย็น ในเบาอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าวันแม่ผมว่าน่าจะ ลูกค้าน่าจะเยอะกว่านี้เลยนะครับ วันนี้ตะเวนแดก Channel ไม่ได้ ไลฟ์สดทาง YouTube ให้ดูนะครับเพราะว่า เมื่อเช้ามาถึงก็ อยู่ดีก็ปวดท้องนะครับ ปวดท้องไม่มีแรงก็เลย ไม่ค่อยได้ถ่ายไม่ค่อยได้ลง ไลฟ์สดเลยนะครับวันนี้
สองแก้วสุดท้ายค่ะ
สองแก้วสุดท้ายจะหมดแล้ว ได้กี่แก้วครับวันนี้
ได้เนี่ยค่ะแค่นี้ค่ะ
ประมาณวันนี้ประมาณกี่แก้ว
วันนี้น่าจะ ร้อยกว่า เดี๋ยวทั้งหมดหมดแล้วให้ลูกค้า
ก็หมดกันไปหลายร้านนะครับ หมูโบ๊ะบะก็หมดแล้วนะครับกำลังเตรียมเก็บ
มาไม่ได้อยากแดกที่อยากแดกมา
หมดแล้วเหรอ โอ้สบายเดินถึงแล้ว
นี่จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรอบนะครับ ช่วงเย็นนะครับ นี่คนต่อเข้าแถวซื้อแคบหมูกันนะครับ แคบหมูหมูแผ่น หมูแผ่นพี่ยาแคบหมูพี่ยานะครับ เค้กสุดติ่งก็หมดนะครับจ่อเบเกอรี่ก็หมดแล้วนะครับ
อ้าวว่าไงครับ
ลูกชิ้นเป็นเอกยังไม่หมดนะครับนี่
โอ้ยังไม่หมดครับเหลือเยอะเหลือเยอะ เตรียมมาเยอะครับ
ขายยันมืดเลย
มันน่าจะ5 โมงเลิกอ่ะ
อ๋อ
เตรียมมาเยอะเตรียมมาเยอะ
ขาหมูหมดแล้ว
หมดแล้วอะไรดีครับเลือกเลยครับ
อุ้ย
ใช่เลย น่าจะกันได้นะ
อืม
จิ้มเอาไหมดิ
จ่อเบเกอรี่ก็หมดนะครับนี่ขนมสาลี่ก็หมดเกลี้ยงเลย ร้านนี้ขายดีมากขนมสาลี่นะครับ
มีไข่ดาวค่ะไม่มี
ข้าวก็จะหมดแล้วนะครับข้าว ปลาทอดพี่ป๋องหมดเกลี้ยงเลย ผักนะครับผัก10 บาท10 บาท แล้ววันนี้ก็ตะเวนแดก Channel ก็ขออภัยกับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่เราไม่ได้ไลฟ์สด นะเวลานี้ก็ยังมี อาการปวดท้องนิดๆนะครับ ก็เลย ไม่ได้ไลฟ์สด ให้พี่ๆดูกันเลยนะครับ วุ้นมะพร้าวหมดนะครับวันนี้ประมาณ800 กว่าถ้วยนะครับ ข้างล่างก็จะมีร้านส้มตำนะครับร้านส้มตำก็ร้านหมูปิ้งคุณยายนะครับ5 บาท ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ หมดงานแล้วค่ะ
<laughs> หมดนานแล้วด้วย อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณสุโขทัยนะ
ได้หมดแล้ว
ใช่หมดแล้วเหลือไม่กี่ชาม ดูลูกค้าครับลูกค้ายังนั่ง กันเต็มเลยนะครับ โอเคนะครับตะเวนแดก Channel ก็ขอ จบคลิปอัปเดตช่วงเย็นวันอาทิตย์วันที่ 4 สิงหา ปี 67 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆ ใครที่ยัง ไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตาม ช่องตะเวนแดก Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ